คัมภีร์ล้างซวย เขียนโดย เฒ่าทารก เปล่งโดย เสียงหนึ่ง บทที่สิบสาม ความดีเกินไป คือกับดักของพวกซวยสายขาว มึงไม่เคยทำร้ายใคร แต่มึงทำร้ายตัวเองทุกวัน ด้วยความดีแบบไม่เลือกเวลา เงาเงียบ ไม่ได้แปลว่ามันพัง แต่มันคือน้ำที่ค่อยๆซึมราก จนต้นไม้ชีวิตโค่นลงแบบไม่มีสัญญาณเตือน คนสายนี้ ยิ้มเก่ง ใจดี รับฟังทุกคน ไม่เคยปฏิเสธ พร้อมช่วยแม้ตัวเองจะเหนื่อย ข้างนอกดูงาม แต่ข้างใน มึงเริ่มเบื่อชีวิตเบาๆทุกวัน โดยที่ยังคงต้องยิ้มให้คนทั้งโลก ซวยแบบนี้ไม่ใช่ความซวยแบบบึมบัม แต่มันคือซวยแบบรั่ว ที่ไม่มีวันหยุด ข้าจะให้ลิสต์อาการซวยสายเงียบ เพื่อจะเอาไว้เช็คดูว่ามึงเข้าข้อไหนมั่ง อาการแรก นอนไม่ลึก เพราะสมองคิดวนว่า พรุ่งนี้ต้องทำอะไรให้ใครอีก อาการต่อมา กลัวถูกเกลียด ถึงขั้นฝันร้ายว่าทุกคนหายไป อาการต่อมา ไม่กล้าหยุดพัก เพราะคิดว่าตัวเองยังไม่สมควร อาการต่อมา รู้สึกผิดทุกครั้งที่ปฏิเสธหรือพูดว่าไม่ และอาการสุดท้าย ไม่กล้าพูดว่าเหนื่อย เพราะกลัวคนอื่นผิดหวัง ต้นเหตุที่ลึกที่สุดของความซวยนี้ คือเงาที่อยากเป็นคนดีเสมอ มึงไม่ได้อยากทำร้ายตัวเอง แต่มึงโดนสอนมาว่า ความดีต้องมาก่อนตัวเองเสมอ และเมื่อมึงใช้คำสอนนี้ โดยไม่เช็คว่าเงาในตัวเองรู้สึกยังไง มึงเลยกลายเป็นสนามที่ฟ้าก็ไม่กล้าให้ของดี เพราะมึงยังไม่กล้าถือชีวิตแท้ๆของตัวเองเลย ดังนั้น ความดีเกินไป คือสนามซวยที่ชอบแฝงตัว มึงลองนึกภาพตาม บ้านที่เปิดไฟรับแขกตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แต่ไม่เคยปิดประตู ไม่เคยนอน ไม่เคยพัก โจรจะเข้ามาตอนไหนก็ได้ และในกรณีนี้ ซวยคือโจรที่มึงไม่เคยรู้ว่ามันเข้ามาตอนไหน เพราะมึงเชิญมันด้วยรอยยิ้มที่ไม่กล้ายุติการให้มานานเกินไปแล้ว ทางรอดของคนสายดีเกินไป มึงอย่าหยุดดี แต่จงเริ่มฟังว่าใครเป็นคนใช้ความดีของมึงอยู่ ถ้าเป็นเสียงแท้ ใช้มันต่อไป ถ้าเป็นเงากลัว วางซะ เดี๋ยวนี้ สรุปบทที่สิบสาม ความดีเกินไปไม่ใช่บุญ แต่มันคือกรรมซ่อนเงา และคนดีเกินไปจะพังเงียบๆ เพราะสนามในตัวมันบอกว่า กูไม่สำคัญ และถ้ามึงไม่เริ่มพูดกับตัวเองด้วยความเมตตา ความซวยจะเป็นคนพูดแทน และมันพูดไม่เบาเลยมึงก็รู้ ฉะนั้นจงดีต่อไป แต่จงดีในจังหวะที่ตัวเองก็รู้สึกว่ากำลังมีชีวิต ไม่ใช่แค่ดีเพราะทำหน้าที่ จบบทที่สิบสาม